สวัสดีนักลงทุนมือใหม่ทั้งหลาย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Little Investor นักลงทุนจิ๋วกันอีกเช่นเคย วันนี้เรามากับคอนเทนต์เปิดหัวข้อการเรียนรู้ของเรานั่นเอง นั่นก็คือมือใหม่หัดเล่นหุ้นต้องรู้อะไรบ้าง ก่อนจะเข้าไปเริ่มกัน ผมขอเกริ่นนำก่อนว่าหุ้นเนี่ยคืออะไร หุ้นเนี่ยคือความเป็นเจ้าของนั่นเองครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราจะทำธุรกิจหรือค้าขายอะไรใช่ไหมเราก็จะต้องลงขันกับเพื่อนก่อน พอมาทำธุรกิจปุ๊บได้กำไรเราก็จะแบ่งเงินกันตามสัดส่วนที่ลงทุนกันไว้นั่นเอง แต่ว่าเวลาเราอยากจะเลิกทำธุรกิจเนี่ยหรือว่าเราอยากจะเกษียณแล้วเนี่ยกว่าเราจะมาหาคนซื้อกว่าเราจะโอน สภาพคล่องมันก็ต่ำใช่ไหมแล้วก็การทำอะไรเนี่ยมันก็ลำบากมากหุ้นเนี่ยก็ทำงานเหมือนกันกับที่ผมได้พูดไว้ข้างต้นเลยนะครับ แต่ว่าจะมีสภาพคล่องและการซื้อขายที่ง่ายกว่า ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องไปซื้อหุ้นที่ตลาดหลักทรัพย์ใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเนี่ยทำให้เราสามารถสั่งซื้อหุ้นได้ผ่านทางมือถือหรือคอมพิวเตอร์ง่ายๆผ่านแอป streaming นั่นเอง พอหลังจากที่เรารู้เกี่ยวกับหุ้นกันมาแล้วเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับความเสี่ยงของมันหน่อยดีกว่า โดยความเสี่ยงของหุ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้เราขาดทุนสักเล็กน้อยหรือว่าเสียเงินลงทุนไปเลยเนาะ เกิดจากการที่บริษัทที่เราเข้าไปซื้อเนี่ยมันเจ๊งหรือว่าราคาหุ้นมันตก แล้วเราขายตอนติดดอย เราก็จะขาดทุนนั่นเอง มาเรามาเริ่มหัวข้อหลักของเรากันเลยดีกว่า ก็คือขั้นตอนการเล่นหุ้นเนี่ยมีอะไรยังไงบ้าง อย่างแรกเรามาดูกันก่อนว่าเราจะเล่นหุ้นสายไหนแบบไหนที่ถูกจริตเรา เดี๋ยวกด pause แล้วขอโฆษณาคลิปแล้วแป๊บหนึ่ง จริงๆทางช่องของเราเนี่ยก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับแต่ละสายกันไปแล้วนะครับ ใครสนใจเนี่ยอยากจะดูแบบละเอียดละเอียดสามารถคลิกดูมุมขวาบนเข้าไปดูกันได้เลย เอาล่ะมาต่อกันเลยดีกว่า การเล่นหุ้นเนี่ยมีอยู่หลักๆ สาม สายนั่นเอง ก็จะแบ่งเป็นสายแรก Trader หรือว่านักเทรด สายที่ สอง Value Investor นักลงทุนหุ้นเน้นคุณค่า สายที่ สาม Original หุ้นปันผล เรามาดูกันดีกว่าว่าทั้ง สาม อย่างเนี้ยเป็นยังไงกันบ้าง อย่างแรกเลย Trader นักเทรด คนกลุ่มนี้จะดูหุ้นที่มีราคาผันผวน มี Market Cap ที่สูง เข้าไวออกไว ถือหุ้นไว้ไม่นาน ตั้งแต่รายวันไปถึงรายสัปดาห์ ใช้กราฟเทคนิคและ indicator เป็นหลัก ให้เทียบก็เหมือนคนที่มีความว่องไว ปล่อยหมัดไว ถึงจะไม่แรงแต่ว่าเน้นจำนวนหมัด สายต่อมาของเราก็คือ value investor หรือว่านักลงทุนเน้นคุณค่านั่นเอง สายเนี่ยจะหาหุ้นเติบโตที่มีพื้นฐานที่ดี มีราคาต่ำกว่ามูลค่าจริง ใช้ความรู้ดูพื้นฐานของหุ้น และประเมินราคาดูว่าหุ้นตัวนั้นสมควรจะมีราคาเท่าไหร่ วางแผนเข้าวางแผนออก แล้วก็เน้นถือยาวเป็นหลักประมาณ ห้า ปีถึง สิบ ปีเลยทีเดียว โดยวอร์เรน บัฟเฟตเองเนี่ยก็เป็นสายนี้นั่นเองนะครับ สายเนี่ยเปรียบเสมือนคนที่ไม่รวดเร็วมาก ออกหมัดช้า ออกหมัดไม่บ่อย แต่ออกแต่ละทีเนี่ยเน้นๆหนักๆทั้งนั้นเลย สายสุดท้ายก็คือ Original นั่นเอง หุ้นปันผล หรือจะเรียกว่าเป็นพวกอนุรักษ์นิยมก็ได้ เป็นสายที่จะมองหาหุ้นที่แข็งแกร่ง ราคาไม่แพง มีความมั่นคงสูง เน้นเงินปันผลเป็นหลัก และก็มีหนี้น้อย สายนี้เป็นสายที่เชื่องช้า เน้นการป้องกัน อึดถึกทนอยู่ได้ทุกสภาพอากาศนั่นเองอ่าหลังจากที่เรารู้จักสามสายไปแล้ว ทุกคนก็ลองเลือกดูกันเนาะว่าทุกคนเนี่ยคิดว่าเหมาะกับสายไหน เราก็จะไปทำการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับสายนั้นนั่นเองว่าเขามีเทคนิคยังไง มีการดูยังไง มีการทำกำไรยังไงนั่นเอง หลังจากที่เราเลือกได้แล้วเนาะเราก็จะมาต่อกันที่การเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์นั่นเอง โดยก่อนที่เราจะเข้าไปซื้อขายในตลาดหุ้นเนี่ยเราก็จะต้องมีโบรกเกอร์ทำการเป็นคนกลางในการซื้อขายให้เราก่อนเนาะสำหรับผมเนี่ยแนะนำผมจะเลือกเป็นโบรกเกอร์ที่เราฝากถอนง่ายสะดวกค่าคอมมิชชั่นต่ำเนาะแล้วก็จะมีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งส่วนตัวแล้วผมก็ใช้โบรกเกอร์ของแบงก์อยู่เนาะเป็นแบงก์สีม่วงๆนั่นเองโดยสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเตรียมเนี่ยก็จะมีเป็นสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน และก็เป็นหน้าสมุดบัญชีสำหรับฝากถอนเงินเนาะอันเนี้ยผมขอแนะนำนิดนึงนะครับว่าหากใครสนใจที่จะลงทุนหุ้นจริงๆเนี่ยเปิดบัญชีแยกจะดีกว่าเพราะว่าจะได้ไม่สับสนแล้วก็ไม่กระทบต่อเงินส่วนที่เหลือของเราด้วยโดยประเภทของบัญชีเนี่ยก็จะมีอยู่หลักๆสองประเภทนั่นเองก็คืออย่างแรกเป็น cash account เป็นประเภทบัญชีที่เราเนี่ยวางเงินไว้ส่วนหนึ่งก่อนเป็นเงินมัดจำแล้วก็จะใช้เงินที่เหลือเนี่ยของโบรกเกอร์เราไปซื้อหุ้นไว้ก่อนพอหลังจากเนี้ยพอเราได้หุ้นมาปุ๊บสักระยะหนึ่งเนี่ยโบรกเกอร์ก็จะมาตามเก็บเงินจากเราทีหลังนั่นเองและอีกประเภทหนึ่งของบัญชีก็คือ cash balance เป็นบัญชีประเภทที่เราเนี่ยต้องเติมเงินเข้าไปก่อนถึงจะสามารถซื้อขายหุ้นได้โดยมือใหม่เนี่ยผมแนะนำเป็น cash balance จะดีกว่านะครับอ่ะพอทีเนี้ยเรารู้แล้วใช่ไหมว่าเราจะเล่นหุ้นยังไง มีบัญชีพร้อมแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะหาหุ้นได้จากที่ไหนบ้าง วันนี้ทางผมก็มีสามเว็บไซต์มานำเสนอนั่นเอง เว็บแรกเลยเนาะก็คือ set dot or dot th เว็บนี้เป็นของตลาดหลักทรัพย์เลยเนาะ สามารถที่จะมาดูหุ้นได้ในเว็บนี้เลยครับว่าถ้าสมมติเรายังไม่รู้ใช่ไหมว่าเราจะเล่นหุ้นตัวไหนดีเราก็เข้ามาเลย เข้ามาปุ๊บกดไปที่เซ็ตพอเลื่อนลงมาข้างล่างปุ๊บเนี่ยก็จะมีเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมแยกมาให้เนาะ เราก็เลือกเลยสมมุติผมสนใจธุรกิจการเงินผมก็กดไปอยากจะลงทุนหุ้นธนาคารอ่ะเรากดไปอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นภาพรวมของอุตสาหกรรมธนาคารนะครับพอเลื่อนลงมาปุ๊บนี่ก็จะมีเป็นหุ้นธนาคารเลย K-Bank กสิกรเงี้ย เอส ซี บี ไทยพาณิชย์เงี้ย ก็จะมีให้ดูอ่ะแล้วมาต่อกันที่อันที่สองครับ Set Trade นั่นเอง ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเว็บนี้ใช้งานง่ายพอๆกับเว็บแรกเลยเนาะที่เป็นเซตเนี่ยแล้วก็จะมีข้อมูลดัชนีดูได้ละเอียดกว่าครับเป็นเว็บไซต์ที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายมากเลยเว็บนี้แล้วก็มาถึงเว็บที่สามของเราเป็นเว็บที่ผมคิดว่าเนี่ยเป็นสูตรโกงเลยนะสำหรับใครที่ขี้เกียจประเมินราคาขี้เกียจมานั่งดูแบบเฮ้ยหุ้นตัวนี้มันต้องคำนวณอย่างงู้นอย่างนี้เราสามารถใช้เว็บนี้ได้ครับ จิตตะ ดอท คอม เว็บไซต์นี้อ่ะกดเข้ามาเขาคำนวณราคาพื้นฐานของหุ้นให้ดูว่าหุ้นเนี่ยราคาต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานหรือเปล่า สมมติอ่ะผมกดเข้ามาอันแรกเลยนะ Jubilee เห็นเส้นประนี่ไหมครับ เส้นประเนี่ยก็คือการที่เขาเนี่ยทางเว็บเนี่ยคำนวณราคาพื้นฐานของหุ้นมาให้นั่นเอง โดยที่เส้นประเนี่ยอยู่เหนือเส้นทึบเนี่ยมันจะหมายความว่าตอนนี้ราคาของหุ้นเนี่ยอยู่ต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานนั่นเอง เป็นไงใช้ง่ายใช่ไหมเราไม่ต้องคำนวณอะไรเลย เรามาดูว่าหุ้นที่เราจะเข้าซื้อเนี่ยมันโอเคหรือเปล่ามันถูกหรือเปล่า อันเนี้ยถือว่าถูกใช่ไหมครับอ่ะแล้วพอเรารู้ราคาใช่ไหมเราอยากรู้ว่าหุ้นเนี้ยมันสุขภาพดีไหมมันเข้าเกณฑ์ที่จะเป็นหุ้นพื้นฐานดีของเราได้ไหมเราเลื่อนลงมาข้างล่างครับนี่เขามีบอกเห็นไหมเขามีบอกตรง Jitta Factor เลยว่าเนี่ยโอกาสโตเท่าไหร่ความสามารถในการทำธุรกิจเป็นยังไงความแข็งแกร่งด้านการเงินการคืนผลตอบแทนการแข่งขันมีบอกหมดเลยครับซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็ใช้เว็บนี้ในการดูคร่าวๆก่อนเนาะก่อนจะไปสแกนหุ้นด้วยตัวเองอีกทีหนึ่งอ่ะก็จบกันไปแล้วในวันนี้สำหรับหัวข้อของเราเนาะมือใหม่หัดเล่นหุ้นต้องรู้อะไรบ้างก็คลิปนี้จะเป็นการปูพื้นฐานมาเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่เป็นเลยหรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มเป็นมือใหม่แล้วเดี๋ยวบางหัวข้อเนี่ยทางเราจะมาเจาะลึกลงไปอีกทีเนาะวันนี้ทางเราก็อยากให้ทุกคนรู้คร่าวๆก่อนว่าเราจะซื้อหุ้นได้จากที่ไหนหรือว่าหาหุ้นได้ยังไงแล้วก็เราสามารถเล่นแบบไหนทำกำไรแบบไหนได้บ้างถ้าผิดพลาดตรงไหนเนี่ยทางผมก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์ไว้บอกได้หรือว่าถ้ามีคำถามสงสัยเนี่ยสามารถพิมพ์ไว้บอกได้เลยเดี๋ยวผมจะมาดูและจะมาตอบเนาะก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจและทำให้ช่องของเราเนี่ยเติบโตขึ้นไปขั้นหนึ่งสำหรับวันนี้ทางเรานักลงทุนจิ๋วขอลาไปก่อนสวัสดีครับ